สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามา พบกับรายการ All About Your Money เช่นเคยครับวันนี้แปลกแนวหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าผมต้องใช้ iPad ในการที่จะให้พี่น้องนั้นได้เห็นว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างกับโปรแกรม วันนี้เป็นเรื่องของภาษีครับซึ่งหัวข้อก็คือวางแผนภาษียังไงให้มีเงินเหลือๆครับก็คือว่าเราจะมาวางแผนภาษีครับโดยการที่เราจะใช้แอปพลิเคชันใน iPhone เนี่ยแหละหรือใน Android เนี่ยแหละครับในการที่ จะมาวางแผนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่า เราจะต้องโหลดโปรแกรมอะไรมากันนะครับ ครับสำหรับโปรแกรมที่ เราจะโหลดมากันนะครับก็คือโปรแกรม Itax Pro นะครับ Itax Pro เราจะมาวางแผนการภาษีกันด้วยโปรแกรมนี้เลยครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วผมเข้ามาแล้ว ก็คือว่า Itax Pro เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันผมเคลียร์ข้อมูลก่อน ข้อมูลที่กรอกผมเคลียร์ข้อมูลเรียบร้อย สมมุตินะครับสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างผมมีรายได้ ผมก่อนเดี๋ยวก่อน พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับอันนี้ก่อนหน้านี้ก่อนเราก็จะเข้าไปเกี่ยวกับเราว่าเราเพศอะไรวันเกิดวันที่เท่าไหร่สถานะเป็นยังไง แล้วเราก็จะ ออกมาแล้วก็ไปใส่ในช่องรายได้ว่ารายได้ของเราเนี่ยมาจากทางไหนบ้าง อันนี้ผมจะยกตัวอย่างรายได้ที่มาจากเงินเดือนและค่าจ้างก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือรายได้ที่มาจากเงินเดือนและค่าจ้างเนี่ย รายได้ที่มาจากเงินเดือนและค่าจ้างเนี่ย คือก็จะเป็น40วงเล็บ1หรือ40วงเล็บ2ซึ่งเราเข้าไปดูกันสมมติผมมีเป็นมนุษย์เงินเดือนรายได้รวมตลอดทั้งปีของผม สมมติผมรายได้100,000นะต่อเดือนผมก็จะ มี รายได้ตลอดทั้งปีคือ 120,000 ถูกไหมแต่ที่1,200,000ถูกไหมแต่ทีเนี้ย มนุษย์เงินเดือนน่ะส่วนใหญ่เราจะถูกหักภาษีนะที่จ่ายคือรายได้ของเรา 120,000 จริง100,000 จริงแต่ว่าเราจะถูกหักภาษีไปด้วยอย่างผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติผมโดนหักภาษีไปสมมุติผมมีรายได้100,000ผมโดนหักภาษีไป 10,000 10,000ก็เท่ากับว่าทั้งปีผมโดนหักภาษีไป อยู่ที่ราวๆ 120,000ค่าจ้างทั่วไปผมไม่มี สมมตินะ เรามีรายได้จากดอกเบี้ยไหมดอกเบี้ยเงินฝากอะไรเงี้ยเราเข้าไปดูถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ มีรายได้จากเงินปันผลไหมถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่รายได้จากทางอื่นๆบางคนรายได้จากค่าเช่ารายได้จาก วิชาชีพอิสระพวกเนี้ยถ้าเรามีเราก็ใส่ไป ส่วนสมมตินี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าผมไม่มีแล้วกันเงินเดือน เดือนหนึ่งแสนหนึ่ง เสร็จปุ๊บผมใส่รายได้แล้วเรียบร้อย ผมกลับมาที่หน้าหลัก กลายเป็นว่าผมจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอันนี้คือหักเขาหักผมไปแล้วนะ 120,000แต่ผมยังต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีก 5,000 บาททีนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีถ้าสมมุติผมต้องจ่าย 5,000 บาทผมมีอะไรที่จะต้องลดหย่อนบ้างผมมีอะไรที่ลดหย่อนบ้างได้ไหมอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยทำประกันไว้ แล้วผมก็ ทำ วางแผนอย่างที่เราวางไว้ก็คือว่าเราวางแผน เกษียณสมมติผมวางแผนเกษียณไว้ผมจะออม 25% ของรายได้เท่ากับว่าผมมีรายได้100,000ผมออม 25,000 ต่อเดือนถูกไหม ปีหนึ่งเราก็จะออมประมาณ 300,000 ต่อปี ผมใส่ไปอันนี้ลดหย่อนไปแล้ว 60,000 เอาตรงนี้ก่อน เราต้องมีบิดามารดาที่ดูแลไหมพ่อแม่เราอายุ ถึง เกิน60หรือยังถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยอายุเกิน60แล้วเงี้ยแล้วไม่มีรายได้เนี่ยเราสามารถเอามาลดหย่อนได้ก็คือว่าเราเป็นคนดูแลพ่อแม่เนอะเราสามารถลดหย่อนได้เอามาลดหย่อนอย่างสมมติผมมีพ่อแม่ที่อายุเกิน60ไปแล้ว พ่อแม่ผมไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่ถึง 30,000 ก็เอามาลดหย่อน สมมติเนี่ยผมลดหย่อน2คนผมมีลูกไหมสมมุติว่าผมมีลูกด้วย สมมติว่าใส่ไปมีลูกแท้ๆที่เกิดก่อน 2561ผมก็ใส่ไป ทีนี้เห็นไหมครับเราลดหย่อนไปแล้ว ผมเอาให้ดูเราลดหย่อนไปแล้ว มีค่าลดหย่อนก็คือ ลดหย่อนบิดามารดาก็คือดูแลพ่อแม่ดูแลบุตรลดหย่อนไปประมาณได้ประมาณ 90,000 90,000 เนี่ยผมได้เงินคืนภาษีมา 15,000 จากที่ต้องจ่ายเพิ่มผมได้คืนแล้ว 15,000 และเรายังมีอะไรที่ลดหย่อนได้อีกไหมอย่างเช่น กองทุนรวม ผมได้ไปซื้อ RMF ไว้ อันนี้คือเป็นของปี62นะถ้าเราทำของปี63อ่ะเราจะได้สิทธิ์สูงสุดถึง 360,000แต่ทีเนี้ย ไอ้ที่ 180,000เนี่ยเพราะว่ามันเป็นข้อกำหนดของปี 62 ว่า RMF จะซื้อได้แค่ 15% ของรายได้แต่ว่าปี 63อ่ะมันซื้อได้ 360,000แต่ว่าเราอ่ะซื้อไปเราออมเงินไปประมาณ 300,000 ถูกไหม ซื้อ RMF ไป 300,000 แต่ในเนี้ยถ้ามันใส่ไม่ได้เราก็ใส่ไปก่อน 180,000เราใส่ไป 180,000ปุ๊บเราก็มาใส่ตรงนี้เพิ่มก็ได้ LTF สักแสนอีก 120,000ก็เท่ากับว่าทั้งหมด เรา ทั้งหมดที่เราลดหย่อนไปก็คือ 300,000 พอดีเรามีประกันไหม เรามีประกันไหมสมมุติว่าผมซื้อประกันไปแต่ผมซื้อประกันสุขภาพไปฉะนั้นเบี้ยประกันสุขภาพอาจจะอยู่แค่ ทุนประกันชีวิตอยู่แค่เบี้ยหลักของผมอยู่ 40,000 สมมติเบี้ยหลักของผมอยู่ที่ 40,000 เบี้ยประกันสุขภาพของผมของตัวเอง อันคือตอนนี้ข้อกำหนดของปี 63มันเปลี่ยนเป็นจาก 15,000 ลดหย่อนได้เพิ่มเติมเป็น 25,000 ฉะนั้นโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ใส่แค่ 15,000 ก่อน ผมใส่ 15,000 ประกันสุขภาพบิดามารดาผมไม่ได้ซื้อไว้สมมุติ ผมมีลดหย่อนกองทุนรวม RMF ไปแล้ว 300,000 แล้วก็ประกันชีวิต อีก 55,000 ก็คือ 40,000 รวมกับ 15,000 ก็เท่ากับว่า ประกันสังคมด้วย รายได้ 100,000 เนี่ยยังไงก็ต้อง 100,000 ต่อเดือนเนี่ยยังไงก็มีประกันสังคมต่อปี สูงสุดอยู่แล้ว 9,000 เราก็ใส่ไปเลย 9,000 เรา ย้อนกลับมาดูว่าเราคืนภาษีได้เท่าไหร่เราคืนภาษีได้ตั้ง 80,000 แล้วนะครับเกือบ 80,000 เลยจากที่เราโดนหักภาษีไป 120,000 เนี่ยเราโดนเกือบเราได้คืนมาประมาณ 80,000 เท่ากับว่า ภาษีที่เราจ่ายไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 40,000 เราลดหย่อนอะไรได้อีก มาดูกันเรามีกู้บ้านไหมสมมุติว่าผมกู้บ้านมาด้วย ผมกู้บ้านมาแล้วผมต้องเสียดอกเบี้ย 100,000 ผมก็ใส่ไปเลย 100,000 มีอะไรที่เราจะเอามาลดหย่อนได้อีกไหมเราสมมติดูก่อนนี่ 90,000 ละ มีอะไรที่เราจะลดหย่อนได้อีกไหมอย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีไหมProvident Fund เราอาจจะไม่มีสมมุติผมไม่มีนะ แล้วก็ เราไปเที่ยวเนี่ยเราเก็บ ใบเสร็จไว้ไหมระหว่าง เดือนเมษาถึงมิถุนาเนี่ยเราได้เก็บใบเสร็จไว้ไหมถ้าเก็บไว้ก็เอามาใส่ได้ หรือเราซื้อหนังสือไว้ไหมตลอดทั้งปี62ตลอดทั้งปีสมมุติตลอดปี63เนี่ยเราซื้อหนังสือไว้ไหมถ้าเราซื้อไว้เราก็เก็บใบเสร็จไว้เราเก็บใบเสร็จไว้แล้วเราก็เอามาใส่ สมมุติว่าผมไม่ได้ซื้อแล้วกัน ผมไม่ได้ซื้อก็ทิ้งไว้ มีอะไรอีก อันเนี้ยเราก็มาไล่ดูว่าเรามีอะไรบ้างที่เราได้ทำไปบ้าง หรือเราแพลนที่จะทำบ้าง สมมุตินะผมจบเพียงเท่านี้ ผมได้เงินคืนภาษี จากที่ต้องได้คืน 120,000 ผมเอ้ยจากที่ต้องเสียภาษีไปฟรีๆ 120,000 ผมวางแผนภาษี แล้วก็เอาไป relate กับเอาไปสอดคล้องกับ แผนเกษียณ ผมก็จะได้เงินคืนภาษีอยู่ที่ราวๆ 93,900 ซึ่งถือว่าเยอะมาก ถือว่าผมจ่ายภาษีไปแค่ 25,000 26,000 เองผมจ่ายภาษีไปแค่ประมาณ 26,000 เอง สรุปว่า มาดูสรุป ฐานภาษีของผมจากที่มันอยู่ที่ 20% เนี่ย มันก็ลดลงมาเหลือแค่อยู่ที่ฐานที่ 10% ฉะนั้นมีค่าลดหย่อนอยู่ที่ 600,000 มีค่าใช้จ่ายอันนี้มันมีอยู่แล้วค่าใช้จ่าย 100,000 มันลดให้อยู่แล้ว ตัดออกไปอยู่แล้ว แล้วก็มีค่าลดหย่อน 600,000 เงินได้สุทธิของผมที่มีอยู่ที่มันเอามาลดหย่อน ที่มันเอามาคำนวณภาษีเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่แค่ 400,000 กว่าบาท ฉะนั้นภาษีที่ผมจะ ต้องโดนหักไปในปีนี้ที่ผมจะจ่ายเนี่ย ก็คือเพียงแค่ 26,000 จาก 120,000 นะ มันเหลือแค่ 26,000 เพราะว่าผมได้คืนเงินภาษี ได้คืนเงินภาษีมา มีตัวเลือกลดหย่อนอีกไหม เดี๋ยวก็ดู หรือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะวางแผน ก่อน เราไม่รู้ว่าจะลดหย่อนอะไรบ้าง เราก็วางแผนเนี่ย เราก็เลื่อนดูว่า เอ๊ะ เราใส่อะไรไปได้อีกบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลือกดู ลองไปเล่นดูกันนะครับ ลองไปเล่นดู เป็นไงครับ พี่น้อง เห็นไหมครับว่าโปรแกรมนี้ ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่จะวางแผนภาษี ซึ่งเราจะเห็นครับว่ามัน มีให้เล่นหลายอย่างเลยครับ มีลูกเล่นหลายอย่าง มีให้เราเลือก ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะปรับเปลี่ยน ข้อกำหนดในแผนภาษีของปี 63 ออกมา เดี๋ยวเราก็จะได้เห็น เดี๋ยวเราก็จะได้เล่นกัน ซึ่งโปรแกรมนี้ต้องติดตัวไว้เลยครับ เพราะว่ามันจะเอาไว้วางแผนภาษีสำหรับเราที่ว่า เฮ้ย เราไม่ต้องมาปวดหัวว่า เอ๊ะ เราจะมีอะไรมาลดหย่อนบ้าง ปีนี้เราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่บ้าง เพราะเรารายได้เท่านี้ มันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่จะช่วยเราได้มากเลยครับ ช่วยเราได้มากในการวางแผนภาษี โอเค สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ก็รอเอาไปเล่นดูกันนะครับ รอเอาไปเล่นดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้างกับภาษีของเรา โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ